สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มผู้ติดตามนะครับเอ่อ TikTok นะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆ search หาคำว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ที่ Google ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะครับ พอมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลหรือ Gmail นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงทางเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมี บริการอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มอยู่ด้านบนนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนโหมดสีได้นะครับ โดยคลิกได้จากด้านล่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ให้เราไปที่คลิกที่ TikTok ด้านบนนี้นะครับ จากนั้นในหมวดหมู่นะครับก็ให้เราเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการ นี้แล้วกันนะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดแปด นะครับ รหัสบริการนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ TikTok นะครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือของเราหรือของคนอื่นก็ได้นะครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็มาวัดใส่ในเว็บไซต์ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามนะครับ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามก็อยู่แค่ สิบเอ็ด บาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับกับสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความยืนยันแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ แล้วก็มีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเรา เกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็จะมีบริบริการที่เราเลือกนะครับ ลิงก์ที่เราได้ใช้ไปมีปริมาณค่าบริการด้วยนะครับ แล้วก็มียอดที่เหลืออยู่ที่ ยังเพิ่มไม่ครบนะครับ แล้วก็มีสถานะอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินแล้วก็บริการอื่นทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันมั่งนะครับ ให้เรามาคลิกได้จากตรงรูปเงินตรงนี้เลยนะครับ วิธีการเติมเงินก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็สามารถพิมพ์เงินได้จากทางด้านล่างเลยนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็จะมีโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีให้เรานะครับ แล้วก็โอนเสร็จแล้วก็แนบสลิปด้วยนะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านไลน์ได้เลยนะครับ คริปโตนะครับ จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ มีให้เราเลือกถึงอ่าสี่เหรียญด้วยกันนะครับ บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ บี ที ซี เอช นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็นหรือจะเป็น Perfect Money ก็ได้ครับ เป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ทีนี้มาดูประวัติอ่าทีนี้มาดูกันบ้างนะครับ บริการต่อไปนะครับ จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ เราพอคลิกลูกศรด้านหลังนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากดวงตาด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ก็หากใครสนใจก็สามารถคลิกซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเด้งไปที่หน้าคำสั่งซื้อนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดรายได้เรานะครับ ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ สองพัน แล้วนะครับ ก็มีรายได้ที่เบิกไปแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่นะครับ รวมกันแล้วนะครับ จะมีตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาเป็นอีก สามร้อย นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ ก็มีรายได้เสริมกันขึ้นมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เราไปที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีบริการติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนี้นะครับ มีให้เราเลือกอ่าทั้งทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถกดแอดกันได้นะครับ หรือจะเป็นทางตัวช่วยเหลือนะครับ ไปที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกอ่าบริการนะครับเอ้ยปัญหาที่เราเจอนะครับอ่าคำสั่งซื้อหรือการชำระเงินหรือเกิดปัญหาจากด้านอื่นก็สามารถเลือกกันดูได้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสคำสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์รายละเอียดที่เราต้องการนะครับ สามารถแนบรูปให้แอดมินดูได้นะครับ จากนั้นก็กดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะตอบมาทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ขึ้นหรือยังนะครับ ให้เรากด refresh ดูนะครับอ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น สองพันสี่ร้อย กว่า มีแถมให้เราด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ